เราเห็นชาวอิสราเอลได้รับความเมตตาจากพระเจ้าให้เดินผ่านทะเลแดงอย่างสบาย จากนั้นพระองค์สั่งให้โมเสสยื่นมือไปในทะเล น้ำทะเลก็ไหลเข้าหากัน กองทัพของพระเจ้าฟาราโอถูกน้ำท่วมไม่มีผู้ใดรอดชีวิตเลย โมเสสและชาวอิสราเอลจึงร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าสำหรับอัศจรรย์ครั้งยิ่งใหญ่นี้ วันนี้เราเห็นแม่พระและญาติของพระเยซูเจ้ามาพบพระองค์ ขณะที่พระองค์ยังอยู่กับประชาชน พระองค์จึงบอกเขาว่า แม่และพี่น้องของพระองค์ คือผู้ที่ปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระบิดาเจ้า พวกเรามักนับญาติทางสายโลหิต แต่พระเยซูเจ้าบอกให้เรานับญาติผ่านทางความเชื่อ เวลานี้เรามีพี่น้องชายหญิงจากทุกชาติทุกภาษาทั่วโลก ประมาณ 1,300 ล้านคน